In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมที่เคารพ ช่วงเวลาของห้องสมุดพูดได้ ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับ สำหรับประเด็นในวันนี้ ก็จะได้นำเสนอ ในประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่ง ก็คือ ความรับผิดชอบ ในการทำอิบาดะห์ เรียกว่าการรับผิดชอบระหว่าง เราคือบ่าวของพระองค์กับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง ฉะนั้น การที่เรารับผิดชอบในการทำอิบาดะห์นี้ แน่นอนเหลือเกิน เราจะต้องเป็นคนที่ หาความรู้ความเข้าใจศึกษาหาข้อเท็จจริงในการทำอิบาดะห์ในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง เพื่อที่จะให้มันได้เป็นไปตาม คำสั่งของอัลลอฮฺรอซูลโดยแท้จริง เพราะว่า เราจะเห็นได้จาก อายะห์อัลกุรอานที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงความสำเร็จของคนเรานั้นน่ะอยู่ตรงที่เชื่อฟังและปฏิบัติตามอัลลอฮฺรอซูล ส่วนหนึ่งจากอายะห์อัลกุรอานที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าคือ วะมัยยุติอิลลาฮะวะรอซูละฮูฟะกอดฟาซะฟาวซันอะซีมา และผู้ใดที่ได้เชื่อฟัง และปฏิบัติตามอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์แล้ว แน่นอนเขาได้ประสบผลสำเร็จอย่างใหญ่หลวง ฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในการประกอบศาสนกิจ ในเรื่องใดก็ตาม ถ้าเราได้ ศึกษาหาความรู้ว่าเรื่องนี้ อัลลอฮ์สั่งอย่างไรท่านรอซูลได้บอกว่าอย่างไร เราก็จะเป็นผู้ที่ประสบผลสำเร็จนั่นเอง เชิงความสำเร็จของเราเนี่ย ไม่ได้อยู่ตรงที่ว่า ปัจจัยอื่นอย่างหนึ่งอย่างใดหรือความสำเร็จในการที่ว่าได้สิ่งนั้นสิ่งนี้มา แต่ความสำเร็จว่า ถ้าใครได้ทรัพย์ใช้ทรัพย์ไปตามที่อัลลอฮฺรอซูลบอกหรือไม่ อันนั้นถึงจะเรียกว่าผลสำเร็จ ทางที่มาของทรัพย์ แล้วก็ทางที่เราจ่ายไปในเรื่องของทรัพย์สิน ตามที่อัลลอฮฺรอซูลบอกหรือไม่ อิสลามไม่ได้ปฏิเสธในเรื่องทรัพย์สินแต่ถ้าเป็นทรัพย์ที่ฮาลาลแล้วก็ได้มาโดยฮาลาลแล้วก็จ่ายไปในหนทางที่ถูกที่ฮาลาลอย่างนี้ ก็ถือว่าเขานั้นได้เชื่อฟังและปฏิบัติตามอัลลอฮฺและรอซูลที่พระองค์ได้ประทานทรัพย์สินมา ฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าถ้าเราไม่ศึกษา เราไม่หาข้อเท็จจริงว่าอะไรเป็นอะไรรอมฎอนจะเข้ามาถึงนี้นะครับพี่น้องทั้งหลาย แล้วเราจะทำอย่างไร ถือว่าเราก็โต้แย้งกันมากมายกายของไอ้โต้แย้งมีความเห็นแตกต่างกันในบางประเด็นปลีกย่อยอะไรต่างๆนั้นมันเป็นไปได้ แต่ในขณะเดียวกันว่าไอ้หลักๆที่เป็นพื้นฐานจริงๆเลยนั่นน่ะ เรามีความเข้าใจอย่างไร เพราะที่เราจะต้องศึกษาเราเพราะว่าเราต้องรับผิดชอบ เพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอย่างนี้ วัลลอฮุอัครอญะกุมมินบุตูนิอุมมะฮาติกุมลาตะละมูนะชัยอะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้ ทำให้พวกเจ้าออกมาจากครรภ์มารดาของพวกเจ้า ในสภาพที่พวกเจ้าไม่รู้อะไรเลย ท่านเห็นไหมครับทารกที่คลอดออกมา ก็แต่ละคนนั้นก็ยังไม่ทราบอะไรทั้งสิ้น ตาก็ยังไม่ได้ลืม หูก็เพียงแต่ได้ยิน นะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะรับฟังอะไรได้เป็นเรื่องเป็นราวสมองหรือว่าใจอะไรเขาก็ยังไม่ได้ คิดเป็นเรื่องเป็นราว นี่ก็แสดงเห็นว่าตอนคลอดออกมาในสภาพสรุปว่าไม่รู้อะไรเลย อัลลอฮ์จะบอกกับเราว่าการพัฒนาของมนุษย์ที่จะต้องมาสู่ความรับผิดชอบ นะครับ ฉะนั้นตอนที่คลอดออกมานี่ไม่รู้อะไรเลย แล้วพระองค์ทำอย่างไรต่อไป วะญะอะละละกุมุสซัมมะวัลอับซอรวัลอัฟิดะตะละอัลละกุมตัชกุรูน แล้วพระองค์ ก็ได้ทำให้พวกเจ้านั้นได้ยิน นะครับ ได้ยินก็คือมีหูสามารถที่จะได้ยินอะไรได้ วัลอับซอร แล้วก็มีดวงตาที่มองเห็นวัลอัฟอิดะตะแล้วก็มีหัวใจที่สามารถจะ คิดรู้สึกนึกคิดอะไรได้ นี่เห็นไหมครับ แต่นี้ถ้าเราดูตามนี้ทำไมอัลลอฮ์บอกว่าพระองค์ได้ทำให้พวกเจ้า ได้ยินก่อน ทารกที่เกิดมาเนี่ยมันชัดเจนว่ามันได้ยิน เนี่ยมันจะมาก่อนจากการมองเห็น จนกระทั่งบางคนก็บอกว่า เด็กที่คลอดมาเป็นทารกเนี่ย7 วันมันจะลืมตา ก็หมายความว่าตอนคลอดออกมาแรกๆเนี่ยยังไม่ ลืมตานะแต่ว่าได้ยินก่อน ฉะนั้นการได้ยินก็มาเราก็บอกเรียงลำดับพอได้ยินแล้วเนี่ย ก็เพิ่งจะมาแบบว่าวัลอัฟอิดะ ก็มีหัวใจที่ อาจจะคิดหรือมีความคิด ได้ในเรื่องของหัวอกหัวใจ นะครับทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยละอัลละกุมตัชกูรูนเพื่อที่พวกเจ้าจะได้ขอบคุณพระองค์ นี่นะครับ ฉะนั้นเราก็ดูนะครับว่าการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เราเกิดมา ในตอนช่วงแรกนั้นเราเนี่ยไม่สามารถจะทำอะไรได้เลย ไม่สามารถจะทำอะไรได้เลยและมีบางคนก็ได้พูดเพื่อให้เราได้เห็น ถึงการที่พระองค์ได้ทรงสร้างมนุษย์มาที่เป็นขั้นตอนอย่างนี้นะครับ มันต่างกันกับสัตว์โลกอื่น เราเห็นว่าเด็กที่คลอดมา กว่าจะลืมตาได้ก็ใช้เวลาและกว่าจะวิ่งได้กว่าจะเดินได้กว่าจะนั่งได้กว่าจะคลานได้เป็นขั้นตอน จากการที่ว่านอนแล้วก็มาพลิกซ้ายพลิกขวาคว่ำได้พอคว่ำได้ก็ระยะหนึ่งแล้วก็ยังเดินไม่ได้ คว่ำได้มาอยู่ต่อมาอาจจะนั่งได้บ้างพยุงตัวอาจจะแล้วก็มายืนยืนแล้วก็มาเดิน ต้องใช้เวลาพอสมควรจนกว่าว่าจะเดินได้ตามปกติ วิ่งได้ ทีนี้ ถ้าหากว่าเด็กที่เกิดทารกที่เกิดมาเนี่ยพอเกิดมาปุ๊บแล้วก็วิ่งได้เลย ท่านคิดไหมครับว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น เด็กพอคลอดมาแล้ววิ่งได้เลยสมมุติว่าอย่างนั้น แล้วก็แม่ยังนอนอยู่ ยังไม่สามารถจะเคลื่อนไหวไปไหนได้เพราะว่าหมดแรงต่อการคลอดลูก หรือว่าบางคนอาจจะเป็นโรคแทรกซ้อนอะไรที่มันยังไม่สามารถที่จะคล่องตัวในการที่ขยับตัวในการที่จะนั่งอะไรต่างๆ และลูกก็วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยจะดูลูกอย่างไร ฉะนั้นก็ อัลลอฮ์ให้มาอัลลอฮ์สร้างมนุษย์มาเนี่ยมันเหมาะสมเหลือเกินตรงที่ว่า มนุษย์เราเนี่ยพอเกิดมาเนี่ยยังไปไหนไม่ได้เด็กเนี่ยยังนอนแบเบาะอยู่ก็แม่ก็เพราะว่าแม่ก็ยังนอนแบเบาะอยู่ ก็มันก็สามารถจะดูแลได้ในเมื่อว่า พอลูกใช้เวลาในการที่จะวิ่งในการที่จะเดินแม่ก็แข็งแรงนี่ก็เป็นความเหมาะสมแต่นี้ทั้งหลายทั้งปวงให้เราขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากฉะนั้น เราจะต้องเป็นคนที่รู้จักใช้หู ฉะนั้นเดือนรอมฎอนเนี่ย การถือศีลอด ของเราเนี่ย จะเป็นไปตามเป้าหมายที่อัลลอฮ์ พูดไว้ในอัลกุรอานหรือไม่อยู่ตรงที่การปฏิบัติของเรา ที่เราบอกว่าละอัลละกุมตัตตะกูลเพื่อที่พวกเจ้าจะได้เกิดความยำเกรงเกิดการสำรวมตนเนี่ย การที่จะถือศีลอดให้เกิดความสำรวมตนได้เนี่ยต้องถือทั้งร่างกาย โดยเฉพาะหู ถือศีลอดด้วย หูถือศีลอดอย่างไร ก็ฟังในสิ่งที่ดี ฟังในสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องนินทาไม่ใช่เรื่องด่าว่า นี่เขาเรียกว่าหูถือศีลอดด้วย แล้วก็ดวงตาถือศีลอดอย่างไร ดวงตาก็ถือศีลอดโดยการที่ว่าไม่ไปมองในสิ่งที่ฮารอมที่ศาสนาห้าม แล้วก็ไม่ไปมองในลักษณะเพศตรงข้ามที่ หวังผลในเรื่องของชู้สาวอะไรไม่ใช่ เราจะไม่มองในสิ่งที่ฮารอม แล้วก็หัวใจก็ไม่คิดร้ายกับใครไม่คิดอิจฉาริษยาไม่คิดในการที่จะไปทำลายล้างใคร นี่แหละครับ ให้เราได้ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากและเราก็เข้าสู่รอมฎอนเราเอาหูของเราดวงตาของเราหัวใจของเราเนี่ยถือศีลอดให้หมด และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอวัยวะส่วนอื่นๆอีก ปากก็ต้องถือด้วย มือก็ต้องถือด้วย เท้าก็ต้องถือด้วย ถ้าเราถือศีลอดในอวัยวะของเราในทุกส่วน นะครับถือในทุกส่วน และในแต่ละส่วนนี่ปฏิบัติในหลักการของอิสลามในทุกข้อ ปฏิบัติในหลักการของอิสลามในทุกข้อ อิสลามห้ามเรื่องอะไรเราก็ไม่ไปเข้าเกี่ยว เช่นมือของเรา เราก็จะไม่ไปลักขโมยใครนี่ข้อหนึ่งแล้วอิสลามลักขโมยห้าม และอีกประการหนึ่งก็คือมันหลายประการนะครับที่จะใช้มือในทางที่ไม่ดี เช่นเราจะไปทุบตีคนอื่นเขา ก็ไม่ได้อิสลามห้ามมือเราก็จะไม่ไปใช้ แล้วก็ในเรื่องของการที่เราจะไปสัมผัสกับในสิ่งที่ศาสนาห้าม อันนี้เราก็ไม่เข้าไปยุ่ง ลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่ามือของเราเนี่ยถือศีลอด แล้วก็ถือ ในทุกๆข้อ ในหลักการของอิสลามเอาไปปฏิบัติในทุกข้อเท้าของเราก็จะไม่ไป ทำร้ายใครและไม่ไปเดินไปในหนทางที่เป็นมะเสียแล้วก็ไม่ไปทำอะไรที่มันเกิดอันตรายกับตัวเอง ต่างเหล่านี้แหละครับนี่แหละเรียกว่าถือศีลอด ถ้าเราถือศีลอดได้ในทุกส่วนของอวัยวะ แล้วก็ไปปฏิบัติ ตามคำสั่งใช้คำสั่งห้าม ในทุกส่วนของศาสนานะครับ แน่นอนเหลือเกินเราจะต้องเป็นคนที่ประสบผลสำเร็จแล้วก็มันก็จะเป็นไปตามอายะห์อัลกุรอานที่ว่าละอัลละกุมตัตตะกูลที่ถือศีลอดเนี่ยเพื่อที่จะได้เกิดความสำรวมตนยำเกรงเอง ทุกวันนี้บางทีเราถือศีลอดไปแล้วเนี่ยบางคนถือมา20 ปี50 ปีก็มี ถือได้มาเนี่ยอายุมากมายเลยแสดงว่าถือทุกปี แต่ทำไมไม่สามารถที่จะ ไปงดไอ้เรื่องของความชั่วได้คนละหมาดก็หลายสิบปี เพราะอะไรเพราะว่าถือศีลอดก็ไม่ได้ถือในทุกส่วนของอวัยวะ ฉะนั้นการถือศีลอดของเราจึงไม่ออกมาในรูปแบบการตักวา ไม่ระวังในเรื่องของความชั่วเลยเวลาทางปฏิบัติ เช่น อดอาหาร บางคนบอกแม่ปากอ่าน อัลกุรอาน อย่างดีปากนี่ใช้ในเรื่องดีเลยอวัยวะส่วนนี้ แต่หูไปฟังอะไรต่อมีอะไรก็นินทาของใครต่อของใครมากมายนั่นแสดงว่าไม่ได้ถือศีลอดทุกส่วน ก็ว่าต้องเป็นคนที่ถือศีลอดในทุกส่วนของอวัยวะนะครับ อันนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับพี่น้องทั้งหลายเราจะต้องเป็นคนที่ยอมรับในหน้าที่เพราะหูของเราเนี่ยก็มีหน้าที่ ตาของเราก็มีหน้าที่หัวใจของเราก็มีหน้าที่ปากของเราก็มีหน้าที่หน้าที่ของคนเราต้องเป็นหน้าที่ที่ดีเท่านั้น ก็หน้าที่ไม่ดีนั้นมันไม่ใช่ไม่เหมาะสมกับมนุษย์ ผมได้เคยได้ทำความเข้าใจกับท่านหลายบ่อยครั้งว่า มนุษย์เนี่ย ในเรื่องไม่ดีเนี่ยมันไม่เหมาะสมในหน้าที่ที่จะไปทำไม่เหมาะสมในหน้าที่ที่จะไปทำ มนุษย์เหมาะสมกับหน้าที่ที่ดีเท่านั้น ท่านอย่าลืมนะครับท่านไปดูได้ ถ้าเรื่องไม่ดีเนี่ย มันไม่ใช่หน้าที่เลย ถามว่าเรื่องการจี้ปล้น เนี่ยมันเหมาะสมกับมนุษย์ไหมที่จะไปทำ พอไปจี้ใครมา พวกก็ไล่ตามหรือในระหว่างที่จี้ปล้นเขานั้นเขาก็สวนให้โดยการแทงโดยการยิงโดยการรุมสกรรมอะไรก็ตามนั่นน่ะเอาตัวเอาไปให้คนอื่นเขาตีเอาไปให้ตัวเอาไปให้คนอื่นเขายำน่ะถามว่าหน้าที่อันนี้เหมาะสมหรือกับมนุษย์ มันไม่เหมาะสม เหมือนกับว่ามนุษย์เนี่ยไม่เหมาะสมที่จะไปอยู่ใน โคลนตมที่จะไปแช่ตัวในโคลนตม เพราะว่าไอ้การแช่ตัวในโคลนตมมันเหมาะสมกับสัตว์บางชนิด มนุษย์เราเนี่ยมันไม่เหมาะสม ฉะนั้นในโคลนตมหรือในสิ่งที่เป็นอันตรายต่อผิวหนังต่างๆนี่มนุษย์ไม่เหมาะสมที่จะเข้าไป นี่หน้าที่ของมนุษย์ไม่มีตรงนั้น นะครับ ฉะนั้นอยากจะขอฝากพวกเรานะครับในอายะอัลกุรอานอีกอายะหนึ่ง ที่อยากจะได้นำเรียนกันทั้งหลายก็คือ วะลาตักฟุมาไลซะละกะบิฮิอิลม์อินนัสซัมอะวัลบะศรวัลฟุอาดะกุลลุอุลาอิกะกานะอันฮุมัสอูลา และเจ้าจงอย่าได้ เดินตามในสิ่งตามใครก็ตามในสิ่งที่พวกเจ้าในสิ่งที่เจ้าไม่รู้ ไลซะละกะบิฮิอิลม์ มาไลซะละกะบิฮิอิลม์นี่คือสิ่งที่เจ้าไม่รู้ ในสิ่งนั้น คือหมายความว่าเราเนี่ยจะทำอะไรเนี่ย เราต้องทำแบบคนที่มีความรู้ แต่ไม่ได้ทำแบบเพราะเขาทำ ใครๆเขาก็ทำแล้วก็ทำ ใครๆเขาดีหน่อยเพราะใครเขาเลิกทำเราก็เลิกทำด้วยนี่ไม่ได้ทำเพราะความรู้ ทำแต่ทำเพราะรู้ว่าเขาทำเอง คนเราทำเพราะความรู้ก็ทำเพราะรู้ว่าเขาทำมันต่างกัน ถ้าทำตามความรู้เนี่ยเราศึกษาข้อเท็จจริงว่าเรื่องนี้ต้องทำไหม ถ้าเรื่องนี้ต้องทำเช่นถือศีลอดในเดือนรอมฎอน เราก็ทำนี่เขาเรียกทำตามความรู้ แต่ถ้าทำแบบเพราะรู้ว่าเขาทำ เรื่องนี้ รอมฎอนใครๆเขาก็ ถือศีลอดเขาอย่างนั้นใครไม่ถือเนี่ยมันเสียหายแน่ รู้ว่าเขาทำกันเนี่ยเราก็ทำโดยที่ไม่ได้ศึกษาอะไรเลยอย่างนี้มันต่างกันนะครับ ฉะนั้น อายะกุรอานนี่บอกว่าจงอย่าได้ตามแนวทางใครที่เจ้าไม่มีความรู้ แท้จริง หูก็ดี วัลบอซรอ ดวงตาก็ดีวัลฟุอาดะและหัวใจก็ดีนั้น คุลลูอุลาอิกะกานะอันฮุมัสอูลาทั้งหมดนั้นน่ะ ต้องรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นหูตาหัวใจเนี่ยต้องรับผิดชอบทั้งหมด เห็นไหมครับคำว่ารับผิดชอบแสดงว่าต่างก็มีหน้าที่ถ้าบกพร่องในหน้าที่ก็ต้องรับผิดชอบ หูเนี่ยไปทำอะไร หน้าที่ของหูรับฟังและหูที่เหมาะในหน้าที่ก็คือหน้าที่ในทางดีๆต้องมีหน้าที่ฟังในสิ่งดีๆเท่านั้น หูจะไปฟังสิ่งที่ไม่ดีนั่นแสดงว่าไม่ใช่หน้าที่ ไม่ใช่หน้าที่ก็หมายถึงว่าถ้าไปฟังก็ต้องรับผิดชอบ เช่นชอบไปฟังการนินทาชอบไปฟังคนโกหก ถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่าหูของเรานั้นทำผิดหน้าที่ อะไรก็ตาม ถ้าทำผิดหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ เราวางผิดที่ คนทำงานผิดหน้าที่ คนรู้เรื่องหนึ่งเอาไปทำอีกเรื่องหนึ่งแสดงว่ามันผิดหน้าที่ ฉะนั้นบางครั้งนะครับคนต่อคนสลับหน้าที่กันไม่ใช่หน้าที่ของตนเนี่ยก็ยังเป็นปัญหาเช่น กัปตันมาทำหน้าที่เป็น คนกัปตันเนี่ยเป็นกะลาสี กะลาสีไปทำหน้าที่เป็นกัปตัน สลับหน้าที่โดยที่ว่าไม่มีความรู้ กะลาสีก็ไม่มีความรู้ในเรื่องการเดินเรือในเรื่องของการที่จะขับพวงมาลัย ให้เดินไปอย่างถูกต้อง ก็ ไม่ใช่หน้าที่แล้วก็ไปทำแล้วกัปตันก็ไม่รู้ในเรื่องของกะลาสีที่จะต้องทำอะไร ก็เปลี่ยนกันมาทำในสังคมของเราก็ยังเป็นอยู่ในขณะนี้เพราะเป็นอย่างนี้และต้องถูกสอบสวนทั้งหมดฉะนั้น คนเรานั้น ต้องทำงานแบบให้ตรงกับหน้าที่และก็รู้หน้าที่ด้วยว่าเราจะต้องทำอะไร นะครับในเรื่องของเดือนรอมฎอนแน่นอนเหลือเกินหน้าที่เราต้องทำอะไร และหน้าที่ของคนเรานั้นขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า มีหน้าที่ในเรื่องดีเท่านั้น ในเรื่องไม่ดีอัลลอฮ์ไม่ได้มอบหน้าที่ให้ไปทำ นะครับ ถ้าเราไปทำแสดงว่าเราฝ่าฝืนอัลลอฮ์มอบหมายหน้าที่ในเรื่องดีให้เราทำนะครับ ก็อยากจะได้เน้นตรงนี้รอมฎอนมาถึงนี้เราจะได้ทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่นะครับคือขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับอินชาอัลลอฮ์เราคงได้พบกันในช่วงต่อไปวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.